คุณเชื่อหรือไม่จักรวาลให้ของขวัญกับทุกๆคน ต้องบอกจักรวาลไม่ใช่เป็นการขอ การขอนั้นคือขาดแคลนจักรวาลเขาจะไม่ให้สิ่งที่กับคนที่ขาดแคลนจะให้กับคนที่มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นอยากได้สิ่งใดให้บอก จักรวาลก็ทำหน้าที่เป็นผู้ให้ แต่ตัวคุณต้องอนุญาตให้ท่านให้ถ้าคุณไม่อนุญาต สิ่งนั้นคุณก็จะไม่ได้รับคุณเปิดสวิตช์จูนขึ้นกับจักรวาลคุณก็จะได้รับของขวัญนั้นในการทดสอบว่าคุณเปิดช่องทางหรือคลื่นเดียวกับจักรวาลหรือไม่ เช่น คุณ ได้รับคำชมเชยดีหรือไม่คุณได้รับของขวัญที่ไม่คาดคิดอย่างง่ายดายหรือไม่คุณยอมรับความช่วยเหลือเมื่อมีการเสนอหรือไม่คุณยอมรับค่าอาหารที่เพื่อนเป็นคนจ่ายให้หรือไม่สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่จะช่วยคุณรู้ว่าคุณพร้อมรับของขวัญจากจักรวาลหรือไม่โปรดจำไว้ว่าจักรวาลกำลังเคลื่อนผ่านทุกคนและทุกสถานการณ์เพื่อมอบของขวัญ จักรวาลต้องการให้ทุกคนสำเร็จเป็นกฎเดียวกันกับทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นคนจนคนรวยคนดำคนขาวคนสูงคนเตี้ยกฎของจักรวาลเหมือนกัน คุณไม่รู้ตัวว่าคุณพูดออกไป ถ้าคุณพูดออกไปนั้นแปลว่าคุณร้องขอเช่นทำไมฉันโชคร้ายแสดงว่าคุณร้องขอในความโชคร้าย ต้องสื่อสารกับตัวเองสมัยเพราะว่าเรามีจิตรู้สำนึกจิตใต้สำนึกและสนามจิต คนเราเมื่อเกิดมาตั้งแต่เด็กจนอายุ5ขวบนั้นเวลารับสิ่งใดๆก็ได้รับเข้าไปในจิตใต้สำนึกเลยเป็นจิตที่บริสุทธิ์เพราะว่าเขายังไม่รู้จัก ป้องกันไม่รู้จักวิเคราะห์แยกแยะพออายุ6ขวบขึ้นไปแล้วก็จะมีอีกจิตหนึ่งนะนั่นก็คือจิตรู้สำนึกจิตรู้สำนึกก็จะคอยระแวดระวังวิเคราะห์คอยวิเคราะห์แยกแยะเพราะว่ารู้จักเหตุรู้จักผลแล้วจะเถียงพ่อเถียงแม่แล้วเด็กในวัยนี้ดังนั้น ถ้าเรา ทำอะไรสื่อสารใดๆกับจิตใต้สำนึกเขาจะไม่รู้เพราะว่าเปรียบเทียบกับเป็นเด็กน้อย5ขวบจะไม่รู้ว่าสิ่งนั้นดีหรือไม่ดีเพียงแต่มีความรู้สึกว่าเจ้านายอยากได้ก็จะจัดหาให้แล้วก็เป็นผู้ให้และให้มากกว่าดังนั้นท่านต้องสื่อสารกับตัวเองด้วยคำพูดที่ดีๆและเป็นคำพูดที่บวกคุณอวยพรกับคนอื่นนั้นจะต้องอวยพรให้เขาดีๆไปเลยเช่นมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์สุขภาพแข็งแรง แต่ถ้าอวยพรเขาว่าอย่าเจ็บอย่าจน แปลว่าเราให้พรเขาว่าเจ็บ และจนดังตัวอย่างเช่นอาจารย์บอกให้ทุกคน อย่าเห็นช้างนะ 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 ตอนนี้คุณกำลังฟัง คุณเห็นช้างไหม ในจิตใต้สำนึกคุณก็เห็นช้าง รู้จักรูปร่างหน้าตาช้างเลย ทั้งๆที่บอกว่าอย่าเห็นช้างนะ นี่ก็เหมือนกัน ว่าลักษณะของจิตใต้สำนึกเขาไม่รู้คำว่าอย่าว่าไม่ เขารู้ว่าเขาเห็นช้าง อีกตัวอย่างหนึ่ง เราบีบมะนาวเข้าปาก ทุกท่านได้รสเปรี้ยวไหม ความรู้สึกเปรี้ยวขึ้นมาทันที นี่แหละคือประสบการณ์ที่จิตใต้สำนึกเคยสัมผัสว่ามะนาวนั้นเปรี้ยว น้ำลายเราก็ส่อขึ้นมาทันที ทั้งๆที่ไม่ได้ดื่มมะนาว และทุกท่านเคยสังเกตไหม ว่าเราคิดถึงสิ่งไหน โฟกัสสิ่งไหนก็จะได้สิ่งนั้น เช่นเกลียดสิ่งไหนก็จะได้สิ่งนั้น สาวๆ เคยไหมคะ เคยตั้งเจตนารมณ์ว่าเกลียดคนขี้เมา เสร็จแล้วก็ไปแต่งงานกับคนขี้เมาอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะนั้นการสื่อสาร สื่อสารสมัย สื่อสารกับตนเอง สื่อสารกับจิตใต้สำนึกที่อยู่ในตัวเราเพื่อจูนคลื่นไปยังจักรวาลภายนอก จากซอสและกอดที่จะให้ของขวัญเรา ต้องสื่อสารกับจักรวาล การสื่อสารผิด ได้รับข้อมูลผิดเท่ากับหายนะ ถ้าสื่อสารถูกภาษาสุดยอด เท่ากับความสำเร็จของตนเอง ร่างกายประมวลภาพปฏิเสธไม่เป็น ทุกคนได้รู้เคล็ดลับนี้แล้ว คือต้องทำการสื่อสารให้ชัดเจน ถ้าเราสื่อสารไม่ชัดเจน จักรวาลได้ยิน เขาไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร เราจะต้องเปล่งวาจาให้ชัดเจน สิ่งดีๆ พูดดีๆ ภาษาดีๆ กับตัวเอง กับทุกๆคนถึงสิ่งที่อยากได้ บอกไปแล้วก็ต้องปล่อยวาง ไม่ลังเล ไม่สงสัย อย่าสงสัยว่าจะมาทางใด เราปล่อยไว้เลย เพราะว่าการลังเลสงสัยก็คือเป็นการตัดคลื่นจักรวาล การปิดสวิตช์ตัวเองไม่ติดต่อกับจักรวาล แต่จักรวาลจะส่งสิ่งต่างๆที่เราบอกไป ท่านจะให้เรา เพราะท่านมีหน้าที่ให้ ท่านให้มาทางไหนก็เราก็ต้องเปิดประตูสู่ความมั่งคั่ง จะมีวิธีการวิธีทำให้เราไปสู่ผลลัพธ์นั่นเอง นี่แหละคือจักรวาลให้ของขวัญกับทุกๆคน ลองไปทำดูกันนะคะ สำหรับวันนี้อาจารย์นัน โค้ชมาสเตอร์ NLP สวัสดีค่ะ